จัตุรัส Grand Place นะครับ กรุงบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียม อันนี้เป็นบรัสเซลส์ Town Hall อันนี้ก็เป็นพวก ร้านอาหารข้างบนก็อาจจะเป็นโรงแรมนะครับ อันนี้ศาลาว่าการครับบรัสเซลส์ Town Hall 22 ตุลาคม 2566 นะครับ เวลาประมาณ 10 โมงนะครับ เป็นที่แรกที่จะเที่ยวของกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม